กลับมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ ผมยังมีความคืบหน้าของสองพี่น้อง น้องเบ๊นซ์กับน้องบอสที่ต้องกลายไปเป็นเจ้าหญิงและเจ้าชายนิทราจากอุบัติเหตุรถกระบะพุ่งชน หลังจากรายการพิสูจน์ความจริงนะครับได้นำเสนอเรื่องราวชีวิตที่น่าสงสารของครอบครัวนี้ กำลังใจจากคนในสังคมก็ส่งถึงครอบครัวสองพี่น้องนี้อย่างต่อเนื่อง ไปติดตามเรื่องนี้กันครับ
สนับสนุนโดย AIS Air Asia
เรื่องราวชีวิตของน้องเบ๊นซ์และบอสสองพี่น้องเจ้าหญิงเจ้าชายนิทราที่ถูกถ่ายทอดผ่านรายการพิสูจน์ความจริงถึงความหวังของผู้เป็นแม่ที่ยังเฝ้ารอคอยปาฏิหาริย์ ผ่านมาถึงวันนี้ฝันร้ายของผู้เป็นแม่เปี่ยมด้วยกำลังใจจากผู้คนมากมายในสังคมส่งต่อความช่วยเหลือมายังครอบครัวมีวิริยกุล โดยเธอได้นำเงินบริจาคส่วนหนึ่งติดตั้งเครื่องปรับอากาศเพื่อระบายอากาศในห้องนอนของลูกและเปลี่ยนที่นอนลมเพื่อป้องกันแผลกดทับแล้ว
มันตื้นตันใจ
ครับ
คือเพื่อนมนุษย์อะค่ะ เขารู้สึก สงสารเรา
เด็กหญิงสุภาวดีและเด็กชายอัศวินมีวิริยกุลสองพี่น้องในวัย 13 และ 11 ปีต้องกลายเป็นเจ้าหญิงและเจ้าชายนิทราจากอุบัติเหตุถูกรถกระบะพุ่งชนบาดเจ็บสาหัสระหว่างยืนรอรถรับส่งนักเรียนที่ริมถนนหน้าบ้านเมื่อ 3 ปีก่อนโดยคู่กรณีปฏิเสธความรับผิดชอบในสิ่งที่ก่อขึ้นและล่าสุดเมื่อ 28 ตุลาคมที่ผ่านมาศาลอุทธรณ์พิพากษายกฟ้องคนขับรถกระบะคู่กรณีหลังวินิจฉัยว่าพยานฝ่ายผู้เสียหายไม่มีน้ำหนัก
ขอบคุณพี่บิณฑ์ที่ยังสงสารน้อง คือ เขาทั้งสองเป็นผู้บริสุทธิ์หนูก็ยืนยันได้ว่าเขาบริสุทธิ์ไม่ได้ยืนอยู่บนถนน แล้วก็ขอบคุณถ้าข่าวนี้ไม่ได้พี่บิณฑ์ออกมาช่วย ทุกคนก็จะไม่รู้เรื่องของน้อง ค่ะ
ครอบครัวก็จะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง
ใช่ครอบครัวก็จะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเงินที่ช่วยเหลือน้องค่ะ
ทีมงานพิสูจน์ความจริง ขอเป็นหนึ่งในสะพานบุญ ส่งต่อความช่วยเหลือ และส่งมอบกำลังใจจากคนในสังคมไปยังครอบครัวนี้ และหวังว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับสองพี่น้องในเร็ววัน
สัปดาห์หน้าเรามีเรื่องอะไรที่จะนำคุณไปพิสูจน์นั้น ไปติดตามตัวอย่างบางช่วงบางตอน รับรองว่าเข้มข้นเหมือนเดิม
ย้อนรอยปมสังหารสุดสยองฆ่าหันศพสาวรอยสักทิ้งคลองกลางกรุง ช่วยเหลือน้องเปิ้ลเหยื่อถูกรถชนพิการอัมพาตในช่วงพิสูจน์ชีวิตจริงกับบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์
และทั้งหมดนี่คือรายการพิสูจน์ความจริงกับผม บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ รวมถึงความเคลื่อนไหวของทางรายการได้ที่ ID Line @bin3sd ที่ขึ้นอยู่หน้าจอข้างล่างนี้ แล้วกลับมาพบกันทุกคืนวันพฤหัสบดีเวลา 22:20 น.ถึงเวลา 23:20 น.ทางช่อง 3 SD ช่อง 28 สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ